สวัสดีครับนี้นะครับเรา ก็ทำอาหารเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาชิมกันนะครับ steak ที่เราทำนะครับนี่ steak นะครับ ดูว่ารสชาติเป็นยังไงนะครับ ลองชิมก่อนนะครับ อร่อยครับ เราต้องกินกับ สลัดนะครับ สลัดนิดหนึ่งนะครับ อร่อยครับ กินคนเดียวน่าจะอิ่มนะครับ steak นะครับ ก็นุ่มอยู่นะครับ เราก็มี เมนูพิเศษนะครับมาม่า นะครับมาม่า เมนูพิเศษของเรา นี่นะครับ มาม่าสีชมพูนะครับ มีไข่ด้วยนะครับ มาวันนี้มี2เมนูนะครับ ในมาม่าก็มีผักบุ้งนะครับ ก็สลับไปสลับมานี่นะครับ steak ต่อนะครับ เนื้อนุ่มอยู่นะครับแต่จริงๆแล้วต้องหมัก ใช้เวลา ให้นานกว่านี้นะครับนี่เราหมักประมาณสัก15นาทีนะครับ มันก็เลยได้ขนาดนี้ อร่อย อร่อยครับ โอเคนะครับวันนี้เราก็ ทำคลิปนะครับเกี่ยวกับการทำสเต็กแล้วก็ เมนูพิเศษคือมาม่า ใส่ผักบุ้งสลัดนิดหน่อยแล้วก็ ใส่ไข่ต้มด้วยนะครับ ก็ขอฝาก ช่องด้วยนะครับภูควากินเที่ยวนะครับ ช่วงนี้เราก็ ไม่ได้มา cover เพลงนะครับเดี๋ยว คลิปต่อไปเราจะ cover นะครับ cover เพลงอะไรนั้นก็รอติดตามนะครับก็ต้อง ขอขอบคุณนะครับ ทุกคนนะครับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆที่ติดตาม ช่องของเรานะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ